สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้กลับบ้าน เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งซอยกัน ข่อยบ่ได้กลับบ้านมาเป็นปี โอ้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 ยคุณสามีข่อยคือเฮ็ดให้บ้านข่อยเฮ็ดให้บ้านรกแท้ การ์เด้นข่อย ต้นไม้ข่อย โอ้ย เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งจักรยานข้าพเจ้า โอ้ย มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องมาซอยข่อยเฮ็ดสวนแหน่เนี่ย โอ้ย เบิ่งแหน่อันนี้ก็ขังน้ำไว้อยู่นี่ มาเบิ่งข่อยมาซอยข่อยเฮ็ดสวนแหน่พี่น้องเอ้ย โอ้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 เป็นหยังมาคือเป็นจั่งซี้เบิ่งแหน่เป็นป่าละเมาะเลย โอ้ย อย่าดาดข่อยเด้อตำแง่เอ้ย เอะเอะเอะบ่ได้เอามีดบ่ได้เอามีดมานำอืมเบิ่งโอ้ย แอปเปิลแอปเปิลแดงข่อยก็บ่ได้ไปไสมาไสเอะแบตเตอรี่ก็ได้ หาปุ๋ยมาใส่แอปเปิลเบิ่งแพรก็บ่เห็นมีหน่วย โอ้ย น้องแพรข่อย คือบ่มีลูกมีหน่วยล่ะน้องแพรข่อยนะบ่เป็นดอกเลยติบ่เป็นนั่นเลยติโอ้ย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 แอปเปิลก็ได้ไงน้องแอปเปิลเดี๋ยวให้คุณสามีตัดต้นไม้ซุมนี้ออก เอาแอปเปิลมาปลูกอีก โอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย สวนข่อยคือมาเป็นจั่งซี้บักจก คมคมก็บ่ได้เอามาหมากแอปเปิลก็ได้เบิ่งแหน่บ่มีหน่วยบ่ติดหน่วยเลยโอ้ยหน้าบ้าน บ่ได้เอา โอ๊ย บ่ได้เอาแนวมาตัดต้นไม้ โอ้ย สามีข่อย บ้านรกกะดอกกะเดี้ย เบิ่งแหน่ เลาก็ตัดหญ้าตั้งแต่หม้องนี้ ทางนี้ล่ะว่าซั้น โอ้ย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  มื้อเดียว ได้กลับมามื้อเดียว สิเฮ็ดแล้วบ่เนี่ยพี่น้อง ได้กลับมาแค่มื้อนี้มื้อเดียวนี่ แล้วข่อยสิเฮ็ดสวนข่อยแล้วบ่ อันนี้ อันนี้ก็ อันเป็นป่าก่อไผ่ ป่าก่อไผ่ค่ะ ก่อไผ่ก็บ่เห็นหน่อขึ้นเลย ปีนี้ คือบ่มีหน่อให้เห็นชื่นชมเลยน้อ คือเห็นแก่ส่ำนี้น้อ น้องไผ่ฉันเนี่ย ออกหน่อไหมลูก อ้อ นี่ก็ขาดเบิดแล้วพู้น เห็นไหม เอ้ย เอาไปปลูก อันนี้เอาไปปลูก อืม อยู่บ้านก่อนนะ ปลูกต้นไม้ อยู่เรือน อันนี้ก็ต้นยาตัวนี้พี่น้อง ต้นยา เบิ่งหน่อย หกหก โอ้ โอ้ โอ้ย ดาดกันซะเนาะ จะทำ เอ้อ ห่วย ดาดขากันเด้ จะทำเสร็จบ่นี้ แค่มือเดียว ข้าวท้องข่อยเป็นจั่งใดเนี่ย มันคือรกแท้ โอ้ย เบิ่งในต้นข้าวทองก็ได้ มีแต่หญ้าท่วมเบิด โอ้ย ขาข่อยก็ได้ ข่อยก็ใส่กางเกงขายาวมาพี่น้อง บ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่กางเกงขาสั้น <laughs> เห็นขายาวเลย บ่ได้ใส่กางเกงขาสั้นมา <coughs> นี่ก็ไผ่ เอามาปลูกไว้นี่ แต่ว่ามันสิลามบ่ โอ้ย สงสัยอัน เนโตดาดขาแล้วล่ะ <coughs> อุ้ย เบิ่งแหน่ สวน ปานว่าบ่มีคนอยู่แหมพี่น้อง เบิ่งแหน่ เออ อันหมากอัน อิหยังเกาะ หมากตีนกับแก้ อันนี้ก็ต้นแอปเปิลค่ะ แอปเปิล อืม รกก็รกเบิ่งแหน่ โอ้ย หน้ากรีนเฮาส์ข้อย มาคือรกแท้พี่น้อง บ้านพักข้อย อืม ให้คุณสามีเบิ่งว่าซั้น ก็เบิ่งก็เบิ่งซื่อซื่อ เบิ่งอีหลีอีหลอ <laughs> สามีข้อย เบิ่งอีหลีอีหลอเดะสามีข้อย ได้กรรไกรตัดใบพริกล่ะ เอาบักพริกมาไว้ให้คุณสามีเบิ่งอีกล่ะ เบิ่งแหน่ นะ สามีจักสิเฮ็ดให้ตายรึจักสิเฮ็ดให้ได้กินหน่วยบุ ถ้าเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ไผ่ข้อยเลาก็เฮ็ดตาย โอ้ย เบิ่งแหน่ บ่รอดบ่ยังให้เลย เอ้ย แต่เสียดาย ไม่เหลืออะไรในกอไผ่เลย ดอกกุหลาบก็รก ขนาดรกขนาดนี้ ก็ยังขึ้นให้เห็นอยู่เนาะ เทิงอั่น เทิงมิ้นท์ เทิงดอกกุหลาบ พี่น้องเบิ่งแหน่ เขาก็ยังอยากขึ้นแหม โอ้ สามีข้อยแหม มาปล่อยให้รกคักรกแหน่ หมากไม้ หมากอันนี้ก็ได้หมาก เลาก็บ่เด็ดกิน พู้นน่ะ ราสเบอร์รี่อยู่พู้น ข้อยก็สิได้ถางหม้องย่างไปเก็บราสเบอร์รี่มาให้เพิ่นเดะนี่ อันนี้ต้นบักตูมแขก สองปีแล้วพี่น้อง ให้คุณสามีเบิ่ง ต้นบักตูมแขกเบิ่งแหน่ แล้วให้หยักไย่ขึ้นเต็ม นี่ก็ นี่ก็ตายแล้วนี่ ข้อยสิตัดออก ง่านี่ ตายละ ยังซ้ำนี่ล่ะ รกมากเลยพี่น้อง มาซอยข่อยเฮ็ดแหน่เด้อ เอา เอาละเนาะ ชมกันแค่นี้ละ ขอไปเฮ็ดสวนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอไปถางหญ้าก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอด ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ